ซึ่งกำหนดโทษไว้ห้าปีห้าหมื่นนะครับในเรื่องของมีการดำเนินการเช่นเช่นที่บอกที่ที่บอกมา ในส่วนที่สองเนี่ยยังมีคนไทยใช้ รถ นะครับกระบะหรือว่ารถรับจ้างเนี่ยได้เข้ามารับตามที่ต่างๆนะครับและถ้าเกิดว่ากระบวนการทั้งหมดไปอยู่ในข่ายข้อหา การค้ามนุษย์หรือเป็นส่วนร่วมในการดำเนินการองค์กรอาชญากรรม นะครับข้ามชาติก็แปลว่ามีความผิดซึ่งโทษก็จะสูงไปอีก ก็ต้องทำให้ควบคู่ไปทั้งสองส่วนเพราะบอกว่าคนที่อยู่ในสถานประกอบการเนี่ยทำงานมาเป็นระยะเวลานานแล้วแต่ด้วยเรื่องของพาสปอร์ตเรื่องของต่างๆเนี่ย ได้ผิดหรือว่าหมดอายุเนี่ยทำให้การขึ้นทะเบียนตรงนี้มีความจำเป็นต่อเนื้องานภายในประเทศแต่ส่วนที่กำลังจะเข้าเนี่ยก็คงต้องแจ้งแล้วว่าเราจะจับกุมขั้นเด็ดขาดแล้วก็ขยายผลไปถึง นายจ้างจนถึงเอเจนต์จนถึงกระบวนการที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์หรือองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเราก็คงต้องทำให้เสร็จสิ้นไม่ใช่ตำรวจหน่วยเดียวนะครับแต่ต้องเป็นทหารปกครองและตำรวจบูรณาการร่วมกันเพราะฉะนั้นผลการปฏิบัติถึงได้มี การจับกุมได้เพิ่มมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาอย่างจำเป็นที่จะต้องเศรษฐกิจความเหลื่อมล้ำทำให้ต้องการเข้ามาหางานทำไม่ว่าจะมีโควิดไม่มีโควิดสถานการณ์ที่จะเป็นจะต้องรับแรงงานต่างด้าวเนี่ยยังคงมีความต้องการที่จะเข้ามาทำงานในประเทศเป็นจำนวนมากอยู่ดีเพียงแต่ว่าเราจะต้องทำนโยบายนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้ ไม่เกิดปัญหาในเรื่องการแพร่เชื้อในเรื่องของการติดโรคเนี่ยในประเทศเนี่ยเป็นระลอกต่อไปนะครับตามนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในเรื่องของการคุมเข้มแนวชายแดนและมีการจับกุมอย่างต่อเนื่องจนกว่าที่จะสถานการณ์เนี่ยจะจะดีขึ้นเพราะว่าส่วนในประเทศนั้นเรายังต้องดูนโยบายนะครับเพราะว่าวันนี้อย่างที่ท่านพลเอกธเนศ สุขชัยได้กล่าวไปแล้วว่า เรายังมีเรื่องของการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่จะเริ่มหนึ่งพฤศจิกายนจนถึงสามสิบพฤศจิกายนถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ของกระทรวงแรงงานไปตรวจพบนายจ้างบวกกับ ลูกจ้างที่ยังผิดกฎหมายสามารถมาขึ้นทะเบียนได้ทำทั้งสองส่วนผู้ประกอบการเนี่ยต้องการแรงงานต่างด้าวมาทำงานในประเทศแต่ต้องไม่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นจึงมีออกกฎมาสองส่วนก็คือตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมหกสามหมดไปแล้ว ครั้งนี้ยี่สิบแปดกันยายนหกสี่เนี่ย ระยะเวลาการขึ้นทะเบียนหนึ่งเดือนนะครับ หนึ่งพฤศจิกาถึงสามสิบพฤศจิกาหกสี่ ทำให้ มีบางส่วน อาจจะอยากลักลอบ เข้ามาเพื่อลงทะเบียนดังกล่าวแต่ผมบอกว่าเรายังคงต้องตรึงกำลังตามแนวชายแดนอยู่ที่เราผ่อนผันคือแรงงานที่ทำอยู่แล้ว ในสถานประกอบการ และมีการขึ้นทะเบียน เพื่อมาขึ้นทะเบียนใหม่นะครับตรงจุดนี้ก็อาจจะแยกสักนิดหนึ่งแล้วก็เราคงต้องตรึงกำลังตามแนวชายแดนเพื่อมีการจับกลุ่มต่อไปนะครับ
แต่ดูแล้วเหมือนนโย